คืนนั้นเป็นคืนที่เงียบสงัดผิดปกติ ท้องฟ้าไร้ดาว มีเพียงแสงจันทร์สลัวสลัวๆสาดส่องลงมาที่บ้านไม้เก่าหลังหนึ่งในชนบท คุณลุงบุญแกเป็นหมอผีที่ชาวบ้านนับถือ แต่คืนนี้แกมีสีหน้าเคร่งเครียดกว่าทุกครั้ง ลูกสาวแกชื่อออน มีอาการแปลกๆมาหลายวัน ไม่กินไม่นอน เอาแต่นั่งเหม่อลอย บางครั้งก็พูดจาไม่รู้เรื่อง ดวงตาเบิกโพลงราวกับเห็นอะไรบางอย่างที่คนอื่นมองไม่เห็น คุณลุงบุญรู้ดีว่านี่ไม่ใช่แค่การป่วยไข้ธรรมดา แกเตรียมอุปกรณ์ไล่ผี ใบมีดทอง เหล้าขาว ยันหมึกดำ ที่สำคัญคือมีดหมอเล่มเก่าที่สืบทอดมาหลายชั่วอายุคน แกจุดธูปเรียกเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขณะที่แกภาวนา ใบไม้ข้างนอกก็เริ่มไหวเอนอย่างรุนแรงผิดปกติ ทั้งที่ไม่มีลมพัดเลยสักนิด อ่อนที่นอนอยู่บนเสื่อก็เริ่มขยับตัวอย่างแรง ท่าทางเหมือนกำลังต่อสู้กับบางสิ่งที่ไม่เห็น ทันใดนั้นออนลุกขึ้นนั่ง ใบหน้าซีดเผือด ดวงตาแดงก่ำ น้ำเสียงแหบพร่าไม่ใช่เสียงของออนอีกต่อไป มันเป็นเสียงที่ทุ้มต่ำ เย็นเยียบ ราวกับมาจากนรกภูมิ แกจะทำอะไรข้า เสียงนั้นถามด้วยความกราดเกรี้ยว คุณลุงบุญใจเย็น ยกมีดหมอขึ้นชี้ไปที่ออน ออกไปจากร่างลูกข้าเสีย ที่นี่ไม่ใช่ที่ของเจ้า บทสนทนาแปลกประหลาดดำเนินไป เสียงที่ออกมาจากอ่อนเริ่มบิดเบี้ยว ร่างกายบิดโค้งผิดรูป ผนังห้องเริ่มมีเงาวูบวาบ ปรากฏเป็นรูปทรงประหลาดน่าขนลุก คุณลุงบุญเริ่มสวดมนต์บทไล่ผีเสียงดังขึ้น น้ำเสียงหนักแน่นเด็ดเดี่ยว ขณะที่แกสวดไปเรื่อยๆ อ่อนก็กรีดร้องโหยหวน ร่างกายกระตุกเกร็งอย่างรุนแรง ก่อนจะทรุดหวบลงไปกองกับพื้น ความเงียบกลับมาปกคลุมอีกครั้ง แต่เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด คุณลุงบุญรีบเข้าไปดูอาการอ่อน เมื่อแน่ใจว่าอ่อนปลอดภัยแล้ว แกก็ทรุดตัวลงนั่ง หอบหายใจเหนื่อยอ่อน คืนนั้นไม่มีใครในหมู่บ้านหลับลงได้เลย เพราะเสียงกรีดร้องสุดท้ายที่ดังออกมาจากร่างของอ่อน มันยังคงก้องอยู่ในโสตประสาทของทุกคน ราวกับจะบอกว่าบางสิ่งบางอย่างที่ชั่วร้ายนั้น ยังคงวนเวียนอยู่ใกล้ๆ